สวัสดีครับผมมาพบกันใน episode 6 ตอนที่ 4 นะครับลัคนาที่ 4 ของเราลัคนาสีม่วงๆเนาะจริงๆสีของลัคนากุมเนี่ยเขาเป็น 7 กับ 8 เขาเป็น 7 กับ 8 7 มันก็คือ สีม่วง ดาวเสาร์สีม่วงราหูมันคือสีดำเพราะมันต้องออกเป็นม่วงดำๆเนาะไม่ใช่ม่วงหลอยๆเนาะต้องเป็นม่วงดำๆนะประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเราก็มาหาลัคนากุมภ์อันดับ 4 ของการดูนะครับยอดไลค์สูงสุดยอดวิวสูงสุดเดี๋ยวดูกัน 15 มิถุนาจนถึงประมาณ 16 กรกฎาคมคนลัคนากุมภ์จะมีชะตาชีวิตอย่างไรบ้างนะครับผมก็อย่างที่บอกนะครับว่าอาจจะเบานิดนึงนะครับว่าตอนนี้ไมค์ส่งไปเคลมนะครับ1 เดือนถึงจะได้นะครับการทำพวกนี้มันก็มีค่าใช้จ่ายเนาะไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับแต่เราก็ไม่ได้อะไรมากมายเพราะเราก็อาจจะได้ค่าทำจาก YouTube นะครับเพราะนั้นช่วยกันไลค์ช่วยกันกดช่วยกันแชร์ดูเยอะๆเนาะคนทำจะได้มีกำลังใจก็ได้จากการทำ YouTube นี่แหละครับนะครับรายได้นิดๆหน่อยๆไม่ได้เยอะอะไรนะครับก็ทำเพื่อเป็น กุศลธรรมเนาะ สัตว์ปีกทั้งหลายเวียนว่ายตายเกิดจงละโลภโกรธหลงทั้งหมดประมาณนั้นแหละ <laughs> สูตรใครวะ ไม่รู้ว่าสูตรใคร <laughs> เอาไปดูกันครับผม ลัคนากุมภ์นะครับผมลัคนากุมภ์เราตั้งตนุของเขาไว้ตรงนี้นะครับในเดือนนี้มีอยู่5เฟสด้วยกันตอนนี้เราสู่ในเฟสที่2ตั้งแต่ประมาณ 4:40 ดาวเกตย้ายนะครับ ก็ คนลัคนากุมเนี่ยนะ ถือว่าดาวไม่เสียหายอะไรเพราะว่าดาวเขาวิ่งแบบนี้ นะครับดาวเขาวิ่งอย่างนี้ในช่วงนี้แล้วดาวใหญ่ของเขาเองเนี่ยบอกว่าเป็นคนที่น่าอิจฉา เป็นลัคนาที่น่าอิจฉาเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าดาวใหญ่ๆ4ดวงเนี่ยเรียงตัวกันอยู่แถวนี้หมดเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้สร้างปัญหาให้กับเขาไม่มีดาวตกวินาศไม่มีดาวตกอริไม่มีดาวตกมรณะเลยนะครับคนอื่นเขายังมีกันนะดาวที่กุมลัคนาของคนลัคนากุมเองเนี่ยก็คือดาวเสาร์2 ปีครึ่งเนี่ยมันต้องมีแฟนมันต้องมีผัวมันต้องได้ <laughs> ต้องได้กันอ่ะ ต้องได้แต่งงานเพราะเสาร์ทับลักษณ์ถือว่าจะต้องได้แต่งงานนะเจอคู่ครองอะไรประมาณนี้ถ้าไม่เจอแม่ก็จะป่วยนะครับก็เลือกเอานะครับ1 มีนาจนถึงประมาณ66เนาะถึง19 พฤษภาปี68เลยเป็นเกษตรบดีนะครับเสาร์ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับเสาร์ตอนนี้เหนื่อยแต่เหนื่อยที่กระดุมพระ เนาะทั้งเดือนเลยไปอยู่ที่นวางที่เท่าไหร่นะนวางที่1 2 3 4 5 6อยู่ที่นวางที่6ทั้งเดือนแล้วจริงๆอ่ะเสาเนี่ยทำไมอยู่นวางที่6ทั้งเดือนรู้ป่ะเพราะว่าเสาอ่ะ ให้ดูปฏิทินอีกละเป็นความรู้เป็นความรู้ใครไม่ดูที่นี่เนี่ยคุณจะแบบว่า เนาะเราจะเห็นว่าเสาจริงๆเนี่ยมันควรจะวิ่งยาวกว่านี้นะแต่เขาเนี่ยเขา 19.44 นะตอนนี้ 19.44 นะดูเสานะแล้วจะประมาณขึ้นไปเรื่อยๆ 19 19.49 19.52 19.52 19.54 19.54 นิ้วยาวไม่ถึงนะ ถ้าถึงก็คงจะเป็น <laughs> ลูกนาคแล้วล่ะ แล้วมาดูตรงนี้ 19.52 ลงละ เห็นไหมครับ พอวันที่ 30 มิถุนามันเป็น 19.54 แต่วันที่ 1 กลายเป็น 19.52 แปลว่ามันมีการเหวี่ยงลง เนาะ แล้วก็ลงสาลง 19.46 19.42 19.38 นะครับ เพราะนั้นมันมีการเหวี่ยงลงมาจนถึงวันที่ 13 16 กรกฎาคมมันลงครับ 19.17 ใครดูช่องนี้ได้ดูได้ความรู้ด้วยเนาะนักโหราศาสตร์ต้องเป็นนะครับ เพราะนั้นจะเห็นว่า ดาวเสาร์เองน่ะมันมีขึ้นแล้วมีลงมีมนอยู่แถวนี้แหละเขาเรียกว่ามันมนนะครับ ดาวเสาร์เลยอยู่แค่นวางที่ 6 อยู่ที่นวางที่ 6 อยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าองศามัน แสดงว่ามันเดินช้าละ ช่วงนี้มันเดินช้าละนะครับ เสาร์กระดุมพระก็แปลว่าคุณเองก็อาจจะมีขึ้นขึ้นลงลงเกี่ยวกับเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของการทำงานเนาะวางแผนทำยังไงก็ได้ให้ได้เงินเข้ามาประมาณนั้นนะครับ เสาร์อยู่ตรงนี้ราหูอีกหนึ่งดวงล่ะราหูเป็นราหูล้วงทรัพย์นะครับราหูล้วงทรัพย์มีเงินให้ล้วงก็ดี มีการวางแผนมีเรื่องของการที่จะเอาเงินไปต่อไปลงทุนราหูตอนนี้อยู่ที่ลาภะ แสดงว่าตอนนี้หาทรัพย์ได้เยอะ เพราะราหูเป็นกระดุมพระกระดุมพระมาอยู่ที่นวางลาภะแปลว่า คนลัคนากุมภ์ตอนนี้ราหูให้ทรัพย์ไม่ใช่ล้วงทรัพย์โอเคปะ โอเคปะองอาจสุภมรเนาะโอเคเนาะ มีพี่อะไรคนนะเดี๋ยวจำชื่อไม่ได้ นะครับ เพราะเรารู้จักแค่3คนนะลัคนากุมภ์ เนาะ ราหูเป็นกระดุมพระ เป็นเรื่องของการเงินเป็นเรื่องของการหาเงินใช้ความไหวพริบในการหาเงินถ้าตีความธรรมดาแต่มันเป็นพินทุบาทมันก็คือกลายเป็นราหูล้วงทรัพย์แต่ตอนนี้นวางมันอยู่ลาภะแปลว่ามันให้ทรัพย์ มันเป็นการใช้ความรู้ใช้ไหวพริบของคุณในการหาทรัพย์นั่นเองอาจจะมีเกณฑ์ในการเดินทางท่องเที่ยวได้ไหมได้นะพฤหัสอยู่ในเรือนพันธุไขว่คว้าหาความรู้ผู้ใหญ่ที่บ้านต้องคอยดูแลนะครับ5นวางของเขาตอนนี้มี3นวางด้วยกันนวางที่4ถึงนวางที่6นะ4ตรงนี้ตอนนี้ก็ยังเป็น4 4 5 5 6 6 6นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นพันธุศาสตร์ชะหาเพื่อนหาคนที่มีความรู้คบหากันพันธุพันธุดูแลคนในบ้านเนาะพันธุปุตตะก็อาจจะเป็นเรื่องของการดูแล ลูกบ้านของเราเรื่องของการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเรื่องของการบ่นลูกน้องบริวารของเรานะครับถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรนะครับมนุษย์ยูล่ะอยู่ด้วยกันด้วยมนุษย์ยู7 ปีเลยตอนนี้นวางเขาคือนวางที่3อย่างเดียวคือกระดุมพระพันธุกระดุมพระแปลว่าอะไรหาเงินนั่นแหละ ลัคนากุมก็แบบว่าโอ้โหสร้างบ้านสร้างเมืองหาเงินอย่างเดียวเนาะ จะใช้จ่ายเงินได้ไหม ศูนย์เป็นพันธุศูนย์เป็นการขวนขวายหา พฤหัสอยู่ตรงนี้เป็นคนแก่ดูแลคนแก่ต้องใช้เงินไหมก็ต้องใช้เงินก็เป็นศูนย์กระดุมพระตรงนี้แต่เราใช้ราหูในการหาลาภะใช้เสาในการอดทนเนาะเห็นไหมมันพัวพันกันอยู่ตรงนี้แต่โดยรวมแล้วถือว่าก็มีหน้าที่รับผิดชอบ มีหน้าที่รับผิดชอบมีเรื่องที่จะต้องทำนู่นนี่นั่นแต่เราก็หาเงินไปด้วยแล้วก็บริหารทรัพย์สินของเราไปด้วยนะครับนี่คือลัคนากุมในเฟสแบบง่ายๆแบบนี้ทีนี้ดาวอาทิตย์อะย้ายเข้ามาแล้วอยู่ในเรื่องของปุตตะ ปุตตะ อาทิตย์มันแปลว่า อาทิตย์ที่พินทุบาทนั่นคือการงานของคุณอาจจะไม่ได้เด่นไม่ได้ดังนะแต่ไปตกกับลูกหลานของคุณนะครับอาทิตย์คือการงานความมีเกียรติปุตตะคือตามมาทีหลังหรือบริวารเพราะนั้นการงานถ้าคุณคิดว่าจะได้งานในช่วงนี้อาจจะไม่ได้หรืออาจจะได้มาช้ามากอาจจะได้มานู่นช่วงแถวๆนี้แล้ว ได้ไหมช่วงที่แบบมันจะปิดดาวแล้วอ่ะปิดเปลี่ยนดาวอาทิตย์ย้ายไปอริแล้วอ่ะเพราะมันเป็นอาทิตย์ปุตตะไงหรืออีกคำทำนายหนึ่งบอกว่า สิ่งดีๆความมีหน้ามีตาความมีเกียรติสิ่งต่างๆเป็นราชาโชคตกอยู่ที่บริวารของเราลูกน้องบริวารเราจะได้ลูกหลานเราจะสอบเข้าแต่ตอนนี้เขาเปิดเทอมใช่ไหม <laughs> แล้วที่ไหนเขาจะสอบล่ะ เขาอาจจะสอบ final อะไรอย่างเงี้ยเนาะ final midterm final ประจำ week เขาจะได้อาจจะได้รางวัลอะไรเงี้ยนะเพราะฉะนั้นลูกหลานหรือบริวารของเราถ้าใครไปสมัครงานหรืออะไรก็อาจจะได้งาน เป็น146อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับเป็นปุตตะเลยถือว่านี่คือดาว146อังคารเป็นเรื่องของความกล้าความขยันนะครับดาวเล็กๆก็อธิบายตามนี้ไม่ได้ยากเย็นนะครับก็ดูที่ดาวใหญ่ถือว่าดาวใหญ่ก็เป็นไปตามนั้น146ตกปุตตะก็คือการทำสัญญาข้อตกลงมีเกณฑ์จะทำสัญญาข้อตกลงได้แต่อาจจะแบบว่าอาทิตย์เองก็อย่างที่บอกเนาะอาจจะไปตกที่บริวารมากกว่าตัวเรา ก็ได้หรือการทำสัญญาข้อตกลงต้องให้ไว ไม่งั้นดาวมันย้ายออกไปหมดแล้วไปตกอริหมดเลยนะครับไปต่อในช่วงที่2กันก็คือประมาณดาวเกตย้าย18มิถุนาตอนนี้ย้ายเข้าวินาศต่อดวงชะตาของเราเพราะฉะนั้นเกตเคยทับลัคนาเราถือว่าเกตนั้นเป็นเรื่องของบุญเป็นเรื่องของไอเดียสร้างสรรค์ตอนนี้ไปตกวินาศละมีเกณฑ์เดินทางไกล นะครับเกตไปตกวินาศแปลว่ามีเกณฑ์เดินทางไกลหรือต้องระวัง ระวังอะไรก็ต้องระวัง7ระวังดาวที่อยู่ตรงนี้ในลัคนาของตัวเองได้ไหมได้นะครับเพราะนั้นก็อาจจะมีเกณฑ์เดินทางปุ๊บปั๊บทันทีทันใดไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศหรือมีเกณฑ์ที่จะต้องระวังในเรื่องของอะไรเอ่ย สิ่งต่างๆนะครับที่มีดาวอยู่ตรงนี้หรือคุณเองอาจจะมีเกณฑ์ไปทำบุญก็ได้เดินทางไปทำบุญวัดไกลๆอะไรประมาณนั้นก็ดีไปนะครับ เกตอยู่เรือนมังกร เนาะเกตอยู่เรือนมังกรเขาบอกว่าถ้าเกตอยู่เรือนมังกรเนี่ย พระแม่อุมาเนาะให้ไปไหว้พระแม่อุมาให้ไปไหว้เกี่ยวกับพระแม่ธาตุดินพระ แม่ธรณีผู เนี่ยผูมวยผมอะไรประมาณนี้เนาะ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ ย้ายไปในช่วงที่3ช่วงที่3ดาวพุธย้าย ดาวพุธย้ายไปไหนจ๊ะย้ายไปอริจะปากจะขมอยู่2เดือนด้วยกัน27 มิถุนายนจนถึงประมาณ1 กันยาดาวอาทิตย์ไม่ใช่ดาวอาทิตย์ดาวพุธย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของอริอุปสรรคศัตรูเนาะซิปปากต้องมีถ้าไม่มีต้องไปซื้อเพิ่มนะครับเอาแบบ double lock นะเอาซิปแบบ double lock รูดลงไม่ได้ต้องเอากุญแจเปิด นะเพราะอาทิตย์ <laughs> ไม่ใช่อาทิตย์ พุธจะเป็นอรินะครับพุธจะเป็นอริอุปสรรคศัตรูเกี่ยวเรื่องของคำพูดการเจรจาการค้าขายการสื่อสารก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วมันมนด้วยมันก็อาจจะแบบ อย่าไปพูดเรื่องเก่าๆอย่าไปคุยเรื่องเก่าๆอย่าไปขุดคุยประวัติเก่าๆเพื่อที่จะขึ้นมาเผาอะไรประมาณนี้เนาะเรื่องเก่าๆก็ปล่อยมันไปนะครับถ้าคุณไม่ปล่อยมันไปศุกร์ย้ายเข้ามาตามในช่วงที่4ศุกร์ราชาโชคแต่ตกอริไอ้ความรักมันก็จะกลายเป็นอุปสรรคบางคนชอบพูดแต่เรื่องเดิมๆชอบพูดแต่เรื่องเก่าๆเพราะมันเป็นสี่มนพูดซ้ำอยู่นั่นแหละความรักมันย้ายเข้ามาตรงนี้มันก็มาเป็นอุปสรรค ถูกป่ะการเงินก็มาเป็นอุปสรรคทำไมไม่พูดเรื่องใหม่ทำไมชีวิตยังต้องวนเวียนอยู่กับตรงนั้นนะครับกลายเป็นคนที่ฟังเรากลายเป็นเขาก็ไม่ชอบเรากลายเป็นศุกร์อริไปเลยเนาะศุกร์อริราชาโชคเพราะนั้นกว่าจะได้ความรักกว่าจะได้การเงินเข้ามาเป็นราชาโชคต้องเหนื่อยต้องผ่านอุปสรรคต่างๆนานานะครับใจจะเย็นอยู่ไม่ได้64คือดาวใจเย็นธาตุน้ำตกอริใจจะไม่เย็นนะครับประมาณนี้นะแล้วก็ไปต่อในช่วงสุดท้ายนั่นคือดาวอังคารย้ายจากเรือนของสหัชชะไปอยู่ในเรือนของพันธุเรื่องบ้านเรื่องของการขวนขวายเกณฑ์ที่จะอยู่ติดบ้านอาจจะไม่มี นะครับเพราะว่าเป็น3030ก็คืออาสาที่จะทำให้คนอื่นเขา05ก็คือทำในสิ่งที่ไม่ได้เรียนมา53คือผู้ใหญ่สนับสนุนเพราะฉะนั้นถ้ามีผู้ใหญ่ชี้ทางนำทางให้คุณไปทำนู่นทำนี่คุณเองก็อาจจะต้องไปทำให้เขาประมาณนั้นนะเพราะว่ามันเป็น 5 3 0 ตัวเองก็มี 8 มี 7 อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าดาวไม่ได้เสียหายอะไรนะ ยกเว้นไอ้ตัวที่เริ่มเข้าวินาศแล้วอริแล้ว 2 3 4 นะครับ ก็คือ 6 4 9 เสียหายนะครับ ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าอยู่ในเรือนของอะไรเอ่ย ทวนให้จนจบเนาะว่าดาวอาทิตย์ย้ายเข้าอยู่ในเรือนของปุตตะบริวารช่วงแรกก็ต้องพยายามที่จะทำสัญญาข้อตกลงอะไรให้มันได้นะครับ พอเกตมันย้ายละไม่ดีละเนาะย้ายเข้ามาวินาศอาจจะมีเกณฑ์เดินทางไกลอาจจะมีแบบว่า ไปต่างประเทศไปต่างจังหวัดหรือไปทำบุญนะครับ เสร็จแล้วพอดาวพุธย้ายตกอริละเพราะฉะนั้นต้องระวังคำพูดของตัวเอง2 เดือนนะครับศุกร์ย้ายตามเข้ามาความรักอย่าทะเลาะกันนะครับ การเงินต้องใช้ให้เป็น อังคารย้ายเข้าเรือนของพันธุก็การค้าขาย ไม่ใช่ค้าขายการขยันขวนขวายหา มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ มีผู้ใหญ่คอยช่วยนำทางให้เราทำในสิ่งนู้นสิ่งนี้ก็ถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นที่ต้องระวังคือระวังดาวเกต ระวังดาวพุธระวังดาวศุกร์เท่านั้นเอง นอกนั้นชีวิตอาจจะดู ราบๆเรียบๆอาจจะเป็นกองเชียร์ให้กับคนอื่นมากกว่าในช่วงนี้ สวัสดีครับ